แหลงสักหิด สะกิดข่าว
เตือน 5 สิ่งที่จะต้องเจอเมื่อรับจ้างเปิดบัญชีม้าจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวนุ้ยมีเรื่องต้องมาเตือนพี่น้องประชาชนกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะ ต้องบอกว่ามันระบาดมากๆ เลยจริงๆ กับการรับจ้างเปิดบัญชีม้า ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ ดีพอ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาได้บอกว่า พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนที่อาจจะได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมรูปแบบต่างๆ ซึ่งจากสถิติที่ผ่านมาก็พบว่ากลุ่มมิจฉาชีพมักใช้บัญชีม้าเป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด เมื่อถ่วงเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนแล้วก็อายัดเงินที่ได้จากการกระทำผิด วิธีการได้มาซึ่งบัญชีม้าเหล่านี้เนี่ยนะ ก็เกิดจากการที่มีผู้ที่หวังแต่ประโยชน์ส่วนตน เห็นว่าการขายบัญชีธนาคารเป็นวิธีการที่ได้เบี้ยมาง่าย แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย โดยไม่ได้คำนึงถึงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น หากบัญชีธนาคารดังกล่าวถูกนำไปใช้โดยกลุ่มมิจฉาชีพ ทำให้ปัจจุบันเนี่ยนะก็ได้มีการออก พ.ร.ก. มาตรการป้องกันแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พุทธศักราช 2566 มีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองประชาชนผู้บริสุทธิ์ ซึ่งถูกหลอกลวงจนสูญเสียไปซึ่งทรัพย์สิน แล้วกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยได้กำหนดโทษของการยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีเงินฝาก และก็หมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ของตัวเอง โดยรู้หรือควรจะรู้ได้ว่าจะนำไปใช้ในการกระทำความผิด หรือว่าซิมผีบัญชีม้านะจ๊ะ พอเป็นพันนี้เนี่ยนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยได้ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนถึง 5 สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น หากว่ามีการรับจ้างเปิดบัญชีม้า มีอะไรมั่ง ฟังให้ดีจ้า อย่างแรกเนี่ยนะ จะถูกดำเนินคดีตาม พ.ร.ก. มาตรการป้องกันแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พุทธศักราช 2566 มาตรา 9 ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือว่าปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ อย่างที่สองเนี่ยนะ จะถูกดำเนินคดีตามฐานความผิดที่มิจฉาชีพนำบัญชีของท่านเนี่ยนะไปใช้ในฐานะการเป็นส่วนร่วม หรือว่าสนับสนุนในการกระทำความผิด สามเนี่ยนะ มีประวัติอาชญากรรมติดตัว เรื่องนี้ไม่สามารถไปทำอะไรได้เลยนะจ๊ะ สี่ ถูกดำเนินคดีหลายท้องที่ตามที่มิจฉาชีพเขาได้นำไปใช้หลอกลวงผู้เสียหาย ห้า ถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งจากผู้ที่เสียหาย ทั้งนี้เนี่ยนะ หากพี่น้องประชาชนเคยหลงเชื่อขายบัญชีธนาคารหรือว่าซิมโทรศัพท์มือถือให้กับบุคคลอื่นไปแล้ว ก็ให้แค่ไปติดต่อกับธนาคารเพื่อขอปิดบัญชีธนาคารดังกล่าวโดยเร็วที่สุด เพื่อจะหยุดวงจรฉ้อโกงออนไลน์ที่สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนนะจ๊ะ สุดท้ายนี้เนี่ยนะ หากพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ก็สามารถแจ้งความร้องทุกข์ได้ที่ศูนย์รับแจ้งความออนไลน์บนเว็บไซต์ www.thaipoliceonline.go.th หรือว่าสายด่วน 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย